ก็บางทีเราอะไม่ได้ให้ดูหรอกแต่ว่าชอบมีคนอะเอาไปเอาไปให้ดูอะไรอย่างเงี้ยอ่าว่าแบบ เออแม่เคยทำอะไรอย่างงี้นะอะไรเงี้ยล่าสุดก็ มีแอดมินบางเพจไปเปิดอะไรฝากแจวไป แอล เอ ให้ดู
อ่าเลย
คือจริงๆจะบอกว่าถ้าอยู่กับเขาทั้งวันอะมันคอนเทนต์เกิดได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเราบางทีเราไม่ได้ เราเออเราก็ไม่ได้เก็บคือเราเป็นแม่อยู่อะเนาะบางทีมันก็ไม่แบบบางทีมันคือมันเห็นแบบมันเยอะมากอะถ้าอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือจังหวะนรกจังหวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ <laughs> มีตลอดอ่าก็จริงๆต้องบอกว่าต้องต้องขอบคุณเพื่อนเกลหลายๆคน เพราะว่า <laughs> บางทีแม่ก็ไม่มีเวลาเสิร์ฟอะไรเงี้ยค่ะก็บางทีเหมือนกับกลายเป็นว่าคอนเทนต์เราเนี่ยสู้สู้เพื่อนไม่ได้นะ
อ่า
เพราะว่า เหมือนอย่างที่บอกอะมันเป็นเป็นแม่อยู่อะบางทีมัน handle หลายอย่างอะไรเงี้ยมันบางทีเกิดอะไรแบบเขาทำอะไรตลกตลกหรือว่าที่เราเห็นว่าเออมันควรจะเป็นคอนเทนต์อะไรเงี้ย ชักโทรศัพท์มาอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ทันแล้วเออก็ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเออแบบ พัฒนาการเร็วหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าก็อ่ะก็มีคนเขาบอกตั้งแต่ตอนจะคลอดแล้วว่าเด็กถ้ามีพี่ในบ้านอะไรเงี้ยเขาจะโตเร็วหมายถึงว่าเขาจะไปเร็วเพราะว่าเขาจะอยากวิ่งได้อยากเดินได้อยากเล่นกับพี่อยากคุยกับพี่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่เป็นเด็กผู้หญิงอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะช่างพูดมากกว่าเด็กชายคลังศัพท์การใช้ศัพท์กับรูปประโยคอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมันเจื้อยแจ้วกว่าเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะอืมเราตอนเด็กๆอ่ะเราไม่ได้เป็นขนาดนี้ เราก็ เราไม่ไม่พูดทุกอย่างที่คิดอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเป็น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 ลักษณะของเราตั้งตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยอืมอย่างพี่สายเงี้ยก็จะได้จะได้แม่ตรงเนี้ยคือแบบว่าเหมือนเก็บเก็บไว้ในใจอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเขาแบบ
อ่า
เขาพูดหมดเลยอะไรเงี้ยเขาแสดงออกหมดอะไรเงี้ยอืมก็งงว่าได้ใครเพราะว่าพ่อก็ไม่ใช่ พี่พี่พาก็ ก็ตอนเด็กๆก็อาจจะแต่ว่าตอนนี้ก็นิ่งเขาก็นิ่งขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอืม
ทำไมเขาถึงนิ่งขนาดนี้คะแม่แต่ก่อนแบบมันแบบ
เขาเป็นไอ้เต้าเท่ จริงๆก็ ก็ก็ก็ค่อนข้างจะ plan ล่วงหน้าพอสมควรก็ คือจริงๆช่วงเวลาเนี้ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ นิเซโกะเนี่ยจะเป็นที่ที่ใช่ก็เด็กไทยก็จะไปกันเยอะมากผู้ปกครองก็จะไปพากันไปเยอะมากเพราะว่ามันจะเป็นช่วงสองสัปดาห์ที่โรงเรียนอินเตอร์มันจะหยุด หนึ่งสัปดาห์พอดีอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ส่วนมากก็จะก็จะไปกันช่วงนั้นแล้วมันก็จะเป็นช่วงที่หิมะมันเหมาะกับการเด็กๆถูกใจมากเด็กชายถูกใจมากค่ะค่ะแล้วก็เขาก็เริ่มโตแล้วก็เริ่มเริ่มเล่นเป็นแล้วก็เริ่มเขาก็เริ่ม enjoy เขาก็แบบได้แบบทำกิจกรรมแมนๆกับพ่อเขาอะไรเงี้ยค่ะก็เขาก็ enjoy
ยังไงบ้าง
<laughs> ของเจ๊จริงๆก็ด้วยอายุก็ ก็มีคนที่ก็ก็จริงๆถามว่าเริ่มฝึกได้ไหมก็เริ่มก็เริ่มฝึกได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า เราอะรู้รู้ว่าฝึกก็ยังเล่นไม่เป็นแน่นอนเพราะว่าด้วยวัยก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะฟังคำสั่ง
อ่า
เหมือนกับว่า เออไปเล่นเหมือนก็ให้เขาลากๆสนุกสนุกมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นแล้วก็รู้สึกว่า แล้วเราก็ทั้งรับส่งเด็กชายด้วยไปส่งแบบตีนเขาแล้วก็ กลางวันก็ไปรับ แล้วก็จ่ายตลาดอะไรเงี้ยก็เลย ถ้าต้องไปเฝ้าเกลอีกคนนึงก็รู้สึกบริหารไม่ไหว
แต่เขาอยากทำไหมกับพี่ๆอะไร
เขาก็อยากใช่เขาก็อยากทำใช่ แต่ว่าก็คือให้เล่นเพราะว่าคือเปิดประตูบ้านมาก็เจอแล้วหิมะมันก็ก็เออให้เล่นอย่างนั้นไปแล้วก็ไปเฟ่ไปอะไรกับแม่ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยว คิดว่าขอโตอีกนิดนึงเราจะให้เรียน ให้แบบ เหมือนเรียนแล้วมันเป็นแล้วมันมีกำลังใจเลยอะไรเงี้ย ก็เห็นปูแล้วก็อ๋อปูหนีปีอะไรเงี้ย ก็บางทีเราอะไม่ได้ให้ดูหรอกแต่ว่าชอบมีคนอะเอาไปเอาไปให้ดูอะไรอย่างเงี้ยอ่าว่าแบบ เออแม่เคยทำอะไรอย่างงี้นะอะไรเงี้ยล่าสุดก็ มีแอดมินบางเพจไปเปิดอะไรฝากแจวไป แอล เอ ให้ดู
อ่า
ก็ตามสภาพค่ะก็ก็ เนี่ยแหละค่ะตามสภาพ <laughs> ก็เขาเป็นเขาจะมีจังหวะแบบ เขาเป็นคนมีจังหวะเออฮะ
เลย
คือจริงๆจะบอกว่าถ้าอยู่กับเขาทั้งวันอ่ะมันคอนเทนต์เกิดได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเราบางทีเราไม่ได้ เราเออเราก็ไม่ได้เก็บคือเราเป็นแม่อยู่อะเนาะบางทีมันก็ไม่แบบบางทีมันคือมันเห็นแบบมันเยอะมากอะถ้าอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงคือจังหวะนรกจังหวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ <laughs> มีตลอดอ่า
พี่คนนี้เขาจะเล่นได้ประมาณไหนหรืออะไรประมาณเนี้ย
ไม่หรอกค่ะ ไม่หรอกค่ะก็ก็ก็จริงๆก็คือตามธรรมชาติของเขาแหละค่ะคือเราเองอะก็ รู้อยู่แล้วว่าเออ เราเอาน้องไปที่ไหนแล้วก็คือถ้าคนไหนที่ที่เราเห็นว่าเป็นเพื่อนน้องอ่ะก็คือ เราแอปพูแล้วแหละเราก็รู้ว่าเออ เขาถ่ายน้องหรือว่าอะไรยังไงก็คือยังไงก็เป็น เป็นจังหวะที่เขาน่ารักอ่ะเพราะว่าทุกคนก็ก็รักนางถูกไหมคะก็ก็พอคนที่รักก็ก็จะได้เห็นโมเมนต์ที่มันที่มันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็อะไรที่ บางทีมันก็ตามธรรมชาติเด็กมันก็อาจจะมีอะไรที่แบบว่าอะไรเงี้ยบ้างก็ถ้าคนที่รักแล้วก็หวังดีกันเขาก็เขาก็จะไม่ไม่ไม่ทำก็จริงๆต้องบอกว่าต้องต้องขอบคุณเพื่อนเกลหลายๆคนเพราะว่า <laughs> บางทีแม่ก็ไม่มีเวลาเสิร์ฟอะไรเงี้ยก็บางทีเหมือนกับกลายเป็นว่าคอนเทนต์เราเนี่ยสู้สู้เพื่อนไม่ได้นะ
อ่า
เพราะว่า เหมือนอย่างที่บอกอ่ะมันเป็นเป็นแม่อยู่อ่ะบางทีมัน handle หลายอย่างอะไรเงี้ยมันบางทีเกิดอะไรแบบเขาทำอะไรตลกตลกหรือว่าที่เราเห็นว่าเออมันควรจะเป็นคอนเทนต์อะไรเงี้ย ชักโทรศัพท์มาอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ทันแล้วเออก็ไม่บางทีก็ไม่ทันไม่ทันเพื่อน ค่ะ
ก็คือเพื่อนก็จัดการก่อน
ใช่ใช่คือเรา ไม่ไม่รู้หรอกว่าเพราะว่าเราไม่ได้คือชมไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับกับใครอะนะคะแล้วก็ไม่เคยแบบว่า ไม่เคย ไม่เคยดูเด็กคนอื่นแล้วก็แบบว่าอุ้ยทำไมคนนี้เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเออ มันมากกว่าเด็กปกติหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปคือเรามองว่ามันเป็น เป็น character เขามากกว่าอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเออแบบ พัฒนาการเร็วหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าก็อ่ะก็มีคนเขาบอกตั้งแต่ตอนจะคลอดแล้วว่าเด็กถ้ามีพี่ในบ้านอะไรเงี้ยเขาจะโตเร็วหมายถึงว่าเขาจะไปเร็วเพราะว่าเขาจะอยากวิ่งได้อยากเดินได้อยากเล่นกับพี่อยากคุยกับพี่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่เป็นเด็กผู้หญิงอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะช่างพูดมากกว่าเด็กชายคลังศัพท์การใช้ศัพท์กับรูปประโยคอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมันเจ้ยแจ้วกว่าเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะอืมจนถึงวันนี้ยังงงอยู่เลยว่าได้ใคร
เพราะเพื่อนเยอะเหลือเกิน
<laughs> งงมากเลยเพราะว่าเออทำแบบคือเขากล้าแสดงออกมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาใช้คำว่าคือฝรั่งเขาใช้คำว่าแบบ expressive อะเหมือน สีหน้าเขาคือเขาแบบ เขาไม่เก็บอะไรเลยอะคือแบบว่ามันแบบเออเขาเออเขาเขามันแบบมันมีแบบพลังงานมีอะไรเงี้ยซึ่งเราตอนเด็กๆอะเราไม่ได้เป็นขนาดนี้ เราก็ เราไม่ไม่พูดทุกอย่างที่คิดอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเป็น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 ลักษณะของเราตั้งตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยอืมอย่างพี่สายเงี้ยก็จะได้จะได้แม่ตรงเนี้ยคือแบบว่าเหมือนเก็บเก็บไว้ในใจอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเขาแบบ เขาพูดหมดเลยอะไรเงี้ยเขาแสดงออกหมดอะไรเงี้ยอืมก็งงว่าได้ใครเพราะว่าพ่อก็ไม่ใช่ พี่พี่พาก็ ก็ตอนเด็กๆก็อาจจะแต่ว่าตอนนี้ก็นิ่งเขาก็นิ่งขึ้นอะไรเงี้ยอืม
ทำไมเขาถึงนิ่งขนาดนี้คะแม่แต่ก่อนแบบมันแบบ
เขาเป็นไอ้เต้าเท่
เขาเขาคีบ
เขา keep เขา
เหรอคะ
keep cool ใช่ไหม่แม่
ใช เออเขาเป็นแบบ เป็นไอ้เต้า แต่ว่าพี่สายเขาก็ยังติดเด็กๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เออก็จะ ก็คนละ character อายุเขาก็จะแบบเหมือนมีพ่อเป็น เป็นไอดอลใช่แล้วก็จะชอบสไตล์เขาเสื้อผงเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะชอบเหมือนพ่ออะไรเงี้ยแล้วบางทีก็ พ่อเขาจะชอบฟังข่าวตอนเช้าใช่ไหมตอนเช้าพ่อก็อยู่ที่โต๊ะกินข้าวเขาก็จะเปิดข่าวฟังเลยยูเขาก็ฟังข่าว
ก็คือมาอยู่กับพ่อเลยเช้าๆอย่างนี้
ฟังข่าว ไม่เขาก็บางทีเขาก็ฟังเองอะไรเงี้ยเออเหมือนถ้าแบบถ้าให้เวลาให้แบบให้ screen time เขาอะไรเงี้ยบางทีก็ ฟังข่าว เออแบบประเด็นแบบอะไรที่แบบเรารู้กันข่าวบ้านข่าวบ้านข่าวเมืองอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ฟังแต่ว่าเขาก็เหมือนเด็กมันก็จับใจความได้บ้างไม่ได้บ้าง get ไม่ทั้งหมดแต่ว่า เขาฟัง
นุ่ม
ก็คือถ้าพ่อชวนไปไหนก็ก็ไปอยู่แล้วเพราะว่า พ่อก็จะทำกิจกรรมแบบผู้ชายเนาะที่แบบมันได้ปลดปล่อยพลังได้ปล่อยฮอร์โมนได้อิสระแบบอะไรเงี้ยแล้ว แล้วก็จะไม่ค่อยห้ามไงอ่าแต่ว่าถ้าไปกับแม่ก็ปากเปียกปากแฉะอยู่แล้วเออว่าแบบอย่าไปเปียกนะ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 ระวังนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพ่อก็ผู้ชายไงก็จะ
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยข้าวปลาไม่กินกลับมาหิวโซอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนั้นก็คิดว่า ชาวเน็ตเข้าใจชาวเน็ตที่มีครอบครัวจะเข้าใจว่าเอาไว้กับพ่อเอาไว้กับแม่มันเป็นยังไง